สวัสดีครับวันนี้เราก็มา <coughs> ดักหนูกับพี่ตีนะครับ พี่ตีก็มาจากอีสานแล้วนะฮะมาได้หลายวันละสามวันละสี่วันละ นี่ก็ดักกลับไปแปะนะฮะ หมายของเราก็คือที่ผมทำนานะครับ ก็ นี่หกไร่รอบแปลงนานะฮะ นี่ก็ พี่ตีก็ดักไป กี่หมายละหกหมายแล้วครับ รอบแปลงนะฮะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะไปดักกลับต่อไปนะครับ ครับวันนี้ไปใต้กบแล้วก็ไปดักหนูนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่การนะฮะนะครับ เสียการจีเพงนะฮะ นั่นแหละ อุ้ยเด็กน้อยนี่หรอ เด็กน้อยมันจะไปใต้กบกับพ่อไหมเนี่ย ไปไหม
ไปไหน
ไปใต้กบเลยนี่ ไป
ไปไหน
ไปไปใต้กบกับลุงตีดิ กับตาตีดิ
ไปอ่ะ
นะครับ วันนี้เราจะไปใต้กบแล้วก็ไปยามหนูนะฮะ นะครับจานไหนนี่ก็คนตัดอ้อยก็มาแล้ว เกือบไปหลายแท้
อะไร อะไรเอาไปลาย
ตอนนี้เราไป ไปยามหนูกันครับไฟแช็กเอามายัง
ไอ้เช็คไม่มีโอ้ไอ้การให้อันหนึ่งเดี๋ยวเอามาละ
ฮะ ดูหน้าตาเขาครับ นี่ครับ หนึ่งฮะจานตีนะครับทุกคน
เพื่ออะไรวะพี่
โกโปร
กล้อง
ใน YouTube เคยดูเปล่าเคยติดตามเปล่า ไม่เคยบอกให้ติดตามไม่ติดตาม นี่
มีเหรอ
มีนี่ YouTube อ่ะ
มีมีช่องเหรอ
เออเปิดดูดิ
นู่นโทรศัพท์อยู่ในห้อง
เขาถ่ายจนว่าแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมันก็เห็นตัวเองเหรอ
คนทำมาหากินเลย
อืม ผู้สาวก็มาหาผู้บ่าวด้วยเนาะ มีผู้บ่าวแล้วแถวเนี้ย มีผู้บ่าวเสียงคนเดียวเนี่ยเอามาเนี่ย เสียง
แล้วพี่
ติดต่อให้ผู้สาว
แล้ว
เน่เน่
นี่เนี่ยผู้บ่าวเนี่ย
เองจะขึ้นไปเลย
ไปยังครับ ไปยังครับ ไปยังครับไปไหนไปไหนอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้รถอ้อยแล่นกันลุ่มลำ
นายนั่งห้องรถด้วยโย พี่โยล้อเราเนี่ยนะ โอ้ ไม่ตัวเดียว
ไป ก็เป็นอะไรกบเราจะมามาน้ำ อะไรวะ ตากบปะไหน ไหน เนี่ย เหลืองหุยนะขวามือเนี่ยไหน
โอ้ยจอดที่ละ
คนหาตาหนึ่ง ขึ้นรถพี่ดิ โอ้ตาหนึ่งมันนะ เนี่ยปลาเขา ไปนา มันต้องออกมา เขาเกี่ยวเขาแล้ว เนี่ยระดับระดับเซียนนะครับ จานไหนฮะ เลยโตโลนะสี่สาม
ที่หาตัวได้
ชี้หาโตดอะได้กบเสยหนาหนาว ไปอย่างกับหมานะ ตะกิดยังไม่ดีดเลย ผลไทย เริ่มเลย ชื้น ใช้กลับแรกเขา อยากคัก ฝนไทย โอ้พี่โอ้พี่ พี่ตีโดนโดนพี่
โดนนะ
เออ
ไหน
อ่ะ
ไหนอะ
กลับแล้วนั่นนั่นนั่น
ไหน
นั่นนั่น นั่นกลับนั่นนั่นนั่นพี่โดนโดนโดน อุ้ย อุ้ย
ตัวใหญ่
อุ้ย ได้วะ
เดี๋ยว
อุ้ยตรงงามเลยพี่
มันจะไกล
เฮ้ย โอ้ มันมันมัน เฮ้ยตรงน้ำมันพี่ อ่า
อืม
เฮ้ยหมันคักว่ะ เฮ้ยนะฮะจานตีนะครับเอ้ย
นี่มือ
อืม อืม เออยังไงย้ายไหม
อืม
ย้ายที่ใช่ไหม ปลดมา หมานะครับหนึ่งครับ อืม ระดับอาจารย์นะครับ จับนี้ไม่โดนนะพี่ ต้องล้นใหม่ไหม เนี่ยไปไหนตามรูไม่ได้
ไม่น่ารู้เลยนะ
นี่ครับเราเพิ่มหมายนะครับคน
โดนไหมโดนไหม
ยามหนูกันนะครับนี่ เดี๋ยวกลับนี่
ไหนอะ
เนี่ยในรูนะ
เฮ้ย
พลาดปะ
อืม นี่มันมันเคลียร์อันนี้มันขุดไอ้ดินใส เคลียร์ดินใส
อืม ไม่ลั่นวะพี่ มันไม่วิ่งว่ะเจนนี้ ต้องเอาบ่วงมาพี่ เอาบ่วงมาด้วย นะข้างหน้าตรงนี้ในขอดไว้อะตอนนึง
เรายิ่ง
<coughs> เอาไว้ไหนกำไปกัน ได้ไหม
หมักจนแน่นเลยวะ
พลาดไปแล้วครับสามหลัง หมายนี้นะครับที่เราได้กันเมื่อคืนนะฮะ เราขึ้นไปดูอีกหลัง โดนไหมไม่โดนนะครับ ไม่โดน แต่ว่าอยู่ตัวเดียว
โดนนะ
ไม่โดน แรงมีตัวเดียวอ่ะ ไม่โดนครับ
สองสี่
สี่หลังแล้วนะครับ
ตัวนี้สองสี่ ตัวนี้หน้า
นี่ก็ไม่โดน
โดนไม่โดน
น่าจะเป็นตัวเดียวกัน สี่หลังแล้วนะครับ ห้าหลังนะครับ ไม่โดนนะครับ นี่รอยตีนเบลเลอร์เลยนะ
ฝนฝนมันรินมันไม่อยากไม่ไม่ค่อยออก
อาจจะเป็นไปได้ เดี๋ยวมาซ้ำ แข็งนะ จับแข็งเกิน ไม่โดนเลยนะครับ นี่ก็ไม่โดน แต่มันอยู่แน่
เฮ้ย
หึ
ตรงนี้หาย
กลับหายอ่ะ
เฮ้ย หลุดออกไปแล้วไหน
หึ
โอ้โห นี่
หลุดได้ไง
น่าจะตัวใหญ่นะนี่
หลุดได้ไงวะ
ทีแรกเราดักตรงนี้นะ
อืม
หน้ารูไหมนี่มันอยู่นี่ เอ้ยขาดเลย
เชือกขาดเนี่ย
อยู่ ใส่ตัวใหญ่นะ
มันจะเป็นไปได้
ไม่ลั่นเลย
อืม
โอ้ตรงนี้น่าโดนนะนี่ขุดรูใหม่เลย
ผ่านไปหลายหลักแล้วครับทุกคน
เลยใหม่ไม่คืนบ้างนี่วะ
หือ เนี่ยรอยมันวิ่งอย่างเยอะเลย
เนี่ยดูรอยมันนี่เนี่ยไม่ใหม่นั่นเลยเมื่อคืน
อืม เนี่ยเต็มเลยเนี่ย เนี่ยวางตามรอยวิ่งเนี่ยโดนแน่ กลับนี้นะครับ โอ้ยลั่นวะ หลุดว่ะ
หลุดอีกแล้ว
เออ เฮ้ย
มันไม่น่าหลุดเนาะ
อืม หลุดแล้วครับสองกลับแล้วครับ มันน่าจะมาสัก สี่ห้าทุ่มอ่ะพอดีอะพี่ คืนอะ
เหมือนเมื่อคืนเนาะ
ถ้าโดน อืม
เฮ้ยอะไรวะ เสียงอะไรเสียงมันหนูโดน ดูด้วยรอยมันวิ่งเนาะ
อืม มันดักห่างจัดออกมา
นี่โดนแล้วโดนแล้ว
ไหนไหน เออโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลุดจะลุด
เกือบจะขาดแล้ววะ
เฮ้ยเอาไม้ตี
หื
เอาไม้ตี มันโดนตรงไหนวะเนี่ย โดนตรงขา อืม ว่าแล้วกุ๊ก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 ได้ยินเสียงมันแล้วเนี่ย โดนขา
อืมถึงว่ามันถึงหลุด
เนาะมันน่าจะโดนอย่างนี้เลยเนาะ
อืม
เดือดถลาย
จับหลังสุดท้าย นี่น่ารู้ ไม่ได้ดัก โอ้ยได้วะพี่ ได้ได้ได้ ตายวะตัวเนี้ย เอาตัว
ตัวยังตัวเข้าของพี่นะ
สองตัวครับโอ้โห เฮ้ยตัวเท่ากันเลยวะ เดินออกไปนี่ก็ได้ไหม มันลก นก
หมดแล้ววะ
อืม โอ้โหนกเล็มกินหมดเลยนะนี่ ข้าว กินแป้งอื่นคนดีวะ
ในขนาด
ฮะ ขนาดผมนี่เนี่ยข้างหน้า
เนี่ยตรงนี้
ฮะ
ใส่อะไรลงๆเนี่ย
ไม่ได้ใส่อะดิ พี่บอกให้อย่ามาใส่ตรงเนี้ย
นับดูดินับเท่าไหร่วะ ครบ สี่ หก แปด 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 เก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเอง
มีมาแค่นั้น
ปล่อย ใช่เหรอ
อืม
ที่แรกมันแปด
อืม
แปด สิบสาม
นี่ดูร้อนมันวิ่งโอ้โห ตัวยังใหญ่เลยนะดูดิพี่
รอย
อย่างเยอะ
นี่รอยมันออกนี่เนาะนี่
อืม นี่รูน้ำผมเปล่า ที่เปิดน้ำผมอะ
นกกิน
นกก็เลยเนี่ย